I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่คริสเตียนฟอร์ยืนยันกับลิเวอร์พูลมีการเจรจาเป็นรูปธรรมกับพ่อของจูดเบลลิงแฮมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับเดียวการย้ายทีมของจูดเบลลิงแฮมและมีรายงานว่าณเวลานี้ลิเวอร์พูลได้ทำการรุกคืบในเดียวการคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมมากขึ้นเรื่อยๆและมีคำยืนยันที่ชัดเจนออกมาแล้วนะครับว่าตัวแทนของลิเวอร์พูลได้เข้ามาพูดคุยกับคุณพ่อของจูดเบลลิงแฮมอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเพื่อหาทางออกร่วมกันในการย้ายลูกชายของเขาเข้าสู่ทีมแอนฟิลด์และดูเหมือนว่าการจะในครั้งนี้นะฮะกำลังดำเนินการไปได้ด้วยดีอีกด้วยโดยเฉพาะพ่อของจูดเบลลิงแฮมที่ออกมายืนยันโดยตลอดว่าลิเวอร์พูลนั้นคือเป้าหมายและเป็นตัวเลือกแรกของจูดเบลลิงแฮมมาโดยตลอด โดยรายงานนี้มาจากคริสเตียฟองนะครับนักข่าวชื่อดังจากบิลและมีความน่าเชื่อถือเป็นอย่างมากก็ได้ออกมาให้ข่าวว่า สโมสรลิเวอร์พูลได้ทำการเปิดโต๊ะเจรจากับมาร์คพ่อของจูดเบลลิงแฮมอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันก่อนแม้ว่าตอนนี้การเจรจาที่เกิดขึ้นนั้นยังไม่มีการเสนอราคาหรือเสนอเงื่อนไขส่วนตัวแต่อย่างใดแต่มันก็แสดงเห็นถึงความชัดเจนแล้วว่าลิเวอร์พูลมีความตั้งใจในดีลนี้มากแค่ไหนและดูเหมือนว่าณตอนนี้การเจรจากำลังเป็นรูปธรรมมากขึ้นเรื่อยๆและน่าจะสรุปความชัดเจนที่แน่นอนอีกครั้งได้ภายในเดือนนี้ว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลจะสามารถตกลงล่วงหน้าดีลการย้ายทีมของจูดเบลลิงแฮมกับทางพ่อของเขาได้หรือไม่ มันมีเหตุผลหลายอย่างที่จะบอกว่าการย้ายทีมระหว่างจูดเบลลิงแฮมกับลิเวอร์พูลนั้นกำลังจะเกิดขึ้นจริงและทั้งสองฝ่ายก็มีการเจรจาหารือร่วมกันมานานแล้วหลายครั้ง และลิเวอร์พูลก็เป็นตัวเลือกแรกที่พ่อของจูดเบลลิงแฮมต้องการมาโดยตลอดดังนั้นตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะอยู่ในมือลิเวอร์พูลหมดแล้ว ตอนนี้เหลือเหมือนแค่การเจรจาระหว่างลิเวอร์พูลกับสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ว่าทั้งสองฝ่ายจะสามารถหาข้อสรุปเรื่องค่าตัวของนักเตะร่วมกันได้หรือไม่เพราะถ้าทั้งสองฝ่ายตกลงเรื่องค่าตัวกันได้แล้วก็การย้ายทีมของจูดเบลลิงแฮมนั้นน่าจะเกิดขึ้นณตอนนี้และตอนนี้ลิเวอร์พูลก็กำลังเข้าใกล้เป้าหมายดังกล่าวนี้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วโดยทางคริสเตียฟอลยังยืนยันต่อไปว่าจูดเบลลิงแฮมเต็มใจที่ย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลมาเป็นระยะเวลานานแล้วเพียงแต่ว่าทั้งสองฝ่ายยังคงติดเรื่องของค่าตัวที่ยังไม่สามารถตกลงร่วมกันได้และผมมองว่าคู่แข่งที่สำคัญที่สุดของลิเวอร์พูลนั้นก็คือแมนเชสเตอร์และหากทีมของโจเซฟเป๊ปกูล่ายื่นข้อเสนอหรือยื่นค่าเหนื่อยที่มากกว่าและเป็นค่าเหนื่อยที่ลิเวอร์พูลไม่สามารถจ่ายให้กับจูดเบลลิงแฮมได้แล้วก็มีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับที่แมนเชสเตอร์จะประสบความสำเร็จในเดี๋ยวนี้ แต่ที่นั้นก็ถือนะว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลของเรายังคงเป็นทีมตัวเต็งที่ได้ตัวกองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษ รายนี้มาร่วมทัพนั่นเพราะจูดเบลลิงแฮมชื่นชอบการทำงานของเจอร์เก้นคล็อปเป็นอย่างมากรวมไปถึงการที่มีเพื่อนสนิทอยู่ภายในทีมอย่างจอร์แดนแฮนเดอร์สันและเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนนั้นก็อาจจะเป็นสำคัญที่ทำให้จูดเบลลิงแฮมตัดสินใจย้ายเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ดังนั้นนะครับให้จับตากับการพูดคุยระหว่างพ่อของจูดเบลลิงแฮมกับลิเวอร์พูลเอาไว้ให้ดีๆนะครับว่าจะต่อยอดไปสู่การย้ายทีมของจูดเบลลิงแฮมได้หรือไม่และความชัดเจนทั้งหมดนี้น่าจะออกมาให้เห็นเป็นรูปธรรมภายในเดือนนี้นะครับ ลิเวอร์พูลเตรียมเดินหน้าไล่ล่าตัวคอนเนอร์กาลาเกอร์หลังจากเจอร์เก้นคล็อปยืนยันว่าอยากได้ตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทัพเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ได้มาให้สัมภาษณ์ล่าสุดโดยบอกว่าตัวของเขานั้นประทับใจฟอร์มเกลี้ยงของคอนเนอร์กาลาเกอร์กองกลางชาวอังกฤษของสโมสรเชลซีเป็นอย่างมากและกำหนดให้เป็นเป้าหมายในการย้ายทีมของลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยทางลิเวอร์พูลต้องการเสริมทัพนักเตะในวัย 23 ปีรายนี้มาเป็นระยะเวลานานแล้วแต่ที่ผ่านมานั้นดูเหมือนว่าทางเชลซีมักจะปฏิเสธการขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมมาโดยตลอดแต่จากสถานการณ์แล้วตอนนี้ตัวของกาลาเกอร์ก็ไม่เคยได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามเท่าไหร่นักทำให้มีความเป็นไปได้ที่ตัวของกองกลางรายนี้อาจจะตัดสินใจลาเชลซีในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ โดยเป็นที่รู้กันดีนะครับว่าลิเวอร์พูลกำลังเตรียมที่จะเสียทั้งเจมส์มิลเนอร์อเล็กซ์ อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลน นาบีเกต้าโรเบโต เฟอร์มิโนออกจากทีมในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้โดยเฉพาะการเสียเจมส์มิลเนอร์อเล็กซ์ อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนออกจากทีมไปนั้นทำให้ลิเวอร์พูลต้องเสียนักเตะโควต้านักเตะพื้นถิ่นไปพร้อมๆกันทีเดียวทั้งสองคนด้วยกันนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องหานักเตะชาวอังกฤษเข้ามาเพิ่มเติมในโควต้าพื้นถิ่นดังกล่าวที่ว่างลงแบบโดยด่วน และการที่คอนเนอร์ กาลาเกอร์เป็นนักเตะชาวอังกฤษนั้นก็คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลกำลังเล็งเอาไว้นั่นเองและถือได้ว่าเป็นการยกเครื่องใหม่ที่น่าสนใจของเจอร์เก้นคล็อปเป็นอย่างมากโดยล่าสุดครับทางด้านของลิเวอร์เอโคก็ได้ออกมายืนยันว่าคอนเนอร์ กาลาเกอร์กองกลางของเชลซีนั้นกำลังตกเป็นเป้าหมายการสำคัญของลิเวอร์พูลและเจอร์เก้นคล็อปก็ชื่นชอบในตัวกองกลางเชลซีรายนี้เป็นอย่างมากและได้แจ้งกับทางบอร์ดบริหารไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าให้พยายามดึงตัวกองกลางในวัย 23 ปีรายนี้มาร่วมทีมให้ได้ฉะนั้นทำให้ในตอนนี้ข่าวการย้ายทีมของคอนเนอร์ กาลาเกอร์สู่ทีมลิเวอร์พูลนั้นกลายเป็นข่าวร้อนแรงแซงนักเตะทุกคนที่ลิเวอร์พูลสนใจในระยะเวลาอันรวดเร็วนั่นเพราะทางเจอร์เก้นคล็อปก็เดินมาเอ่ยปากด้วยตนเองนั่นเองนะฮะ โดยในตอนนี้ดูเหมือนว่าคอนเนอร์ กาลาเกอร์กำลังอยู่ภายใต้ความกดดันเป็นอย่างมากนะครับและจากการทุ่มเงินซื้อนักเตะจำนวนมหาศาลของเชลซีที่ไม่ต่ำกว่า 500 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้ตัวของคอนเนอร์ กาลาเกอร์นั้นไม่ค่อยได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามมากเท่าไหร่นัก แถมยังแทบไม่มีตำแหน่งให้ตัวของคนนั้นได้ลงเล่นแม้แต่การเป็นตัวสำรองดังนั้นทางออกที่ดีที่สุดของคอนเนอร์ กาลาเกอร์ที่มองเอาไว้นั่นก็คือการย้ายออกจากทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อหาโอกาสลงเล่นกับต้นสังกัดใหม่ และแม้ว่าสัญญาฉบับปัจจุบันของเขายังเหลือกับเชลซีจนถึงปี 2025 ก็ตาม โดยทางสโมสรเชลซีได้ประเมินราคาคอนเนอร์กัลลาเกอร์เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่ประมาณ 40 ล้านปอนด์ซึ่งนั้นก็ถือได้ว่าเป็นราคาที่ไม่สูงจนเกินไปและลิเวอร์พูลสามารถจ่ายได้ครับซึ่งแน่นอนว่าหงแดงลิเวอร์พูลยังเล็งเสริมทัพนักเตะกองกลางคนใหม่อีกอย่างน้อยอีกทั้ง2คนด้วยกันนั่นก็คือจูดงามจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และมาตูอุสนูเนสจากวูลแฮมตันวันเลอร์ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆว่าฤดูกาลหน้าแผงกองกลางของลิเวอร์พูลยุคใหม่นั้นจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรและลิเวอร์พูลของเราจะคว้าใครเข้าสู่ทีมได้บ้างในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะฮะ ลิเวอร์พูลเตรียมทุ่มค่าฉีกสัญญา 44 ล้านปอนด์เพื่อคว้าคิมมินแจหลังจากเอเย่นยืนยันว่าตัวนักเตะอยากย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษสโมสรลิเวอร์พูลของเราครับทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่ากำลังใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ในการไล่ล่าตัวคิมมินแจสตาร์กองหลังทีมชาติเกาหลีใต้ของสโมสรนาโปลีเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยตามรายงานที่ออกมานั้นดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลพร้อมที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญาของนักเตะรายนี้จำนวนที่ 44 ล้านปอนด์ตามที่ระบุเอาไว้ในสัญญาเพื่อนำตัวกองหลังรายนี้เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยมีท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่กำลังให้ความสนใจในตัวของคิมมินแจเป็นอย่างมากด้วยเช่นเดียวกัน โดยรายงานนี้มาจากฟุตแมกกาโตก็ได้ออกมาให้ข่าวว่าทีมหงแดงลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมากที่จะดึงตัวดาวดังทีมชาติเกาหลีใต้รายนี้เข้าสู่ถิ่นเมอร์ซีไซด์ให้ได้หลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งแน่นอนว่าทางเจอร์เก้นคล็อปชื่นชอบในความแข็งแกร่งของคิมมินแจ เป็นอย่างมากหลังทั้งสองทีมเคยพบกันมาแล้วในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาและการที่คิมมินแจสามารถพานาโปลีรั้งตำแหน่งจ่าฝูงของศึกกัลโชเซอิตาลีและมีโอกาสสูงมากที่จะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ทำให้ตอนนี้ไม่มีใครสงสัยความสามารถของกองหลังรายนี้อีกต่อไปแล้วและบอกว่ากองหลังชาวเกาหลีใต้รายนี้นั้นเป็นของจริงนะครับ โดยทางด้านของเวเนราโตนักข่าวจากคอร์ดิเรียเดลสปอร์ตนะครับก็ได้มาให้ข่าวในทิศทางเดียวกันว่าสโมสรลิเวอร์พูลกำลังเล็งไปที่การจ่ายค่าฉีกสัญญาจำนวน 44 ล้านปอนด์ของดีลนี้หลังจากมีรายงานออกว่ากองหลังในวัย 26 ปีรายนี้สามารถเปิดใช้เงื่อนไขค่าฉีกสัญญาจำนวน 44 ล้านปอนด์ได้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆก็คือช่วง 2 สัปดาห์แรกของเดือนกรกฎาคมและนั่นก็ถือเป็นโอกาสที่ดีของลิเวอร์พูลที่จะได้ตัวกองกลางชาวเกาหลีใต้รายนี้มาร่วมทัพซึ่งแน่นอนว่าลิเวอร์พูลพร้อมที่จะมอบค่าเหนื่อยเพิ่มเป็น 2 เท่าเพื่อหลอกล่อสตาร์กองหลังชาวเกาหลีใต้รายนี้เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และพวกเขาก็จริงจังในเรื่องนี้เป็นอย่างมากด้วยเช่นเดียวกันโดยเยี่ยงส่วนตัวของคิมมินแจนะครับยืนยันชัดเจนว่ากองหลังรายนี้มีความใฝ่ฝันที่อยากย้ายไปค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาเป็นระยะเวลานานแล้วแต่ตอนนี้ตัวของเขานั้นจำเป็นจะต้องสงวนท่าทีเอาไว้ก่อนเพราะเป็นนักเตะของนาโปลีและให้เอเย่นเป็นผู้ดำเนินการในเรื่องนี้ทั้งหมด โดยณตอนนี้ก็มีนักเตะชาวเกาหลีใต้ที่ค้าแข้งอยู่ในพรีเมียร์ลีกด้วยกันแล้ว2คนนั่นก็คือฮาวันฮีซานจากสโมสรวูลแฮมป์ตันและซงฮึงมินจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ และถ้าหากว่าคิมมินแจย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลแล้วก็จะเป็นความสำเร็จของวงการฟุตบอลเกาหลีใต้เลยก็ว่าได้ว่านักเตะทั้งสองคนนั้นเป็นที่ยอมรับในเวทีโลกนั่นเองนะครับ มือเปล่าแล้วไงซาลาห์กร้าวขอพาลิเวอร์พูลกลับมาล่า trophy ในซีซั่นหน้าปีหน้าล่า trophy โมเมซาลาห์นะครับกองหน้าของทีมลิเวอร์พูลลั่นวาจาเอาไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับว่าซีซั่นหน้าหงส์แดงจะกลับมาไล่ล่า trophy ได้อย่างแน่นอนแม้ว่าซีซั่นนี้ทีมจากแอนฟิลด์ล้มเหลวในทุกๆรายการก็ตามซาลาห์เพิ่งประสบกับความผิดหวังหลังจากที่ลิเวอร์พูลบุกไปโดนแมนเชสเตอร์ถล่ม 4-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกในนัดล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับนอกจากจะต้องลุ้นอันดับคว้า top four อย่างหนักแล้วไปจนจบซีซั่น หงส์แดงยังพลาดการคว้าแชมป์ในซีซั่นนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนแล้วเช่นเดียวกันแต่ดาวยิงทีมชาติอียิปต์ยังชี้ชัดว่าเป็นแรงผลักดันทำให้หงส์แดงกลับมาลงเล่นในซีซั่นหน้าด้วยความหิวกระหายเหมือนจะทำให้เรามีความมุ่งมั่นมากขึ้นในซีซั่นหน้าซีซั่นนี้ซึ่งเป็นซีซั่นที่ยากลำบากที่คุณต้องหมดลุ้นแชมป์ในทุกรายการแต่ฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้แล้วเราต้องยอมรับเราจำเป็นจะต้องกลับมาใหม่ในซีซั่นหน้ามันเป็นวิธีที่ดีที่สุดบังโมเอ่ยกับ BT Sport เมื่อวันที่ 2 เมษายน ต่อผลงานส่วนตัวนะครับหัวหอกแอฟริกันพังประตูในซีซั่นนี้ไปแล้ว 23 ลูกในทุกรายการอีกทั้งเจ้าตัวยังทำลายสถิติของร็อบบี้ฟาวเลอร์ โดยการก้าวขึ้นมาเป็นดาวซัลโวสูงสุดของถิ่นแอนฟิลด์ในเกมพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จด้วยขณะเดียวกันกับซาลาห์ต่อสัญญาใหม่กับสโมสรเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมากองเชียร์จึงสามารถมั่นใจได้ว่าเขาจะยังคงเป็นคีย์แมนของลิเวอร์พูลในซีซั่นหน้าเช่นเดิมนะฮะ เจอร์เก้นคล็อปกลูไม่กลับอันดับตารางชี้คุมทีมแย่กว่ารับรังนิกแล้ว ห่วยกว่ารังนิกตัวแรกไม่เคยโกหกใครนะครับเมื่อเจอเก้นคล็อปถูกเปิดเผยว่ามีผลงานการคุมทีมในซีซั่นนี้ที่เลวร้ายสุดขั้วถึงขนาดเกินหน้ารับรังนิกอดีตเจ้านายใหญ่ฝีมือห่วยแตกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันครับแสดงท่าทีว่าไม่อาจเข็นลิเวอร์พูลให้มีผลงานในซีซั่นนี้ดีขึ้นได้เลยเมื่อล่าสุดหงส์แดงบุกไปแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ 4-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาจนทำท่าว่าทีมจากเมอร์ซีไซด์จะชวดได้โควต้าลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าและหลังกระเด็นตกรอบฟุตบอลถ้วยครบทุกรายการแล้ว ต่อผลงานกล่าวที่ตกต่ำนะครับของเจอร์เก้นคล็อปล่าสุดมาร์ค โกรบิสยูทูบเบอร์ชื่อดังซึ่งเป็นแฟนบอลแมนยูก็งัดเอาสถิติออกมาตีแผ่ว่าซีซั่นนี้เจอร์เก้นคล็อปมีผลงานที่แย่กว่ารับรังนิกอดีตเจ้านายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซะอีกเมื่อเปรียบเทียบกับการคุมทีมในช่วงเวลาเดียวกันโดยปัจจุบันหงส์แดงรั้งอันดับที่ 8 ของตารางคะแนนในเวลาเดียวกันครับเมื่อซีซั่นก่อนหลังผ่านไป 27 นัด รับรังนิกคุมทีมเก็บแต้มได้ 47 แต้มแต่ลิเวอร์พูลเก็บแต้มได้ 42 แต้มโดยโกรบิดระบุเมื่อวันที่ 2 เมษายน แฟนบอลลิเวอร์พูลคิดเห็นกันอย่างไรกันบ้างซีซั่นของพวกคุณไม่ได้แค่แย่เท่านั้นแต่มันดำดิ่งถึงขีดสุด เรามีซีซั่นพรีเมียร์ลีกที่เลวร้ายที่สุดที่แมนเชสเตอร์มีเมื่อซีซั่นก่อนและตอนนี้ลิเวอร์พูลก็มีแต้มน้อยกว่าเราในช่วงเวลาเดียวกันนี้ถึง5แต้มอันหนึ่งรับรองนิกโค้ชชาวเมืองเบียร์เช่นเดียวกันกับเจอร์เก้นคล็อปเคยคุมปีศาจแดงจนจบซีซั่นก่อนนะครับด้วยการจบอันดับที่ 6 หลังลงเล่นครบ38นัดจากทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดเก็บไปได้ทั้งสิ้น58แต้มนะครับ
My head is heavy, let me lay it down. Into your love I would love to drown.
ตำนานแมนยูเชื่อนะอาร์เซนอลจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกถ้าหากชนะลิเวอร์พูลสัปดาห์หน้า การีเนวิลนะครับเชื่อว่าไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ได้หากพวกเขาบุกไปเก็บ3คะแนนสำคัญเหนือลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์ในสัปดาห์หน้า โดยกันเนอร์นะครับมีคิวจะยกพลไปเยือนทีมของเจอร์เก้นคล็อปในวันที่ 9 เมษายนหลังจากที่พวกเขาสามารถเอาชนะลีดยูไนเต็ดมาได้ด้วยสกอร์ 4-1 ขณะที่ทีมหงส์แดงเพิ่งพ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์เดียวกันในเกมล่าสุดโดยอาร์เซนอลยังคงมีแต้มนำห่างแมนซิตี้อยู่ 8 คะแนนและลงแข่งมากกว่า 1 นัดแต่พวกเขาก็ยังมีลุ้นที่จะกลับมาเป็นแชมป์พรีเมียร์อังกฤษเป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปีถ้าหากสามารถรักษาระยะห่างเอาไว้จนจบฤดูกาล กาลีนิวิลนะฮะก็ได้วิเคราะห์ถึงโอกาสของทีมปืนโตโดยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ตนยกให้ทีมของเป๊ปกูล่าคือเต็งหนึ่งที่จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่หากมิเกลอาร์เตต้าสามารถบุกมาเก็บ3คะแนนสำคัญในนัดเจอกับลิเวอร์พูลได้เขาเชื่อว่าทีมจากลอนดอนก็จะสมหวังในฤดูกาลนี้ ผมคิดว่าตอนนี้มัน 50-50 แล้วนะแต่เมื่อ 6-8 สัปดาห์ที่แล้วในใจผมคิดว่าแมนซิตี้จะเป็นแชมป์แน่ๆแต่ตอนนั้นผมคิดว่าอาร์เซนอลจะทำแต้มหล่นอย่างมาก และพวกเขาก็จะหล่นจากตำแหน่งจ่าฝูงแต่ตอนนี้ผมมองโอกาสนั้น 50-50 แล้ว ผมจะไม่มองว่าทุกอย่างจะถูกตัดสินในเกมกับลิเวอร์พูลแต่ผู้จัดการทีมของเราเคยบอกเอาไว้ว่าถ้าคุณสามารถไปชนะที่แอนฟิลด์ได้ในช่วงเวลานี้ของปีคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นแชมป์เรื่องนั้นมันได้รับการพิสูจน์มาค่อนข้างมากถ้าอาร์เซนอลไปที่แอนฟิลด์และเก็บชัยชนะได้ผมก็จะบอกกับพวกเขาว่าจะได้แชมป์อย่างแน่นอนความเชื่อจากที่นั่นมันเหลือเชื่อมากๆแอนฟิลด์คือสนามที่น่าเกรงขามอีกด้วย เลสเตอร์ประกาศแยกทางโรเจอร์อายวัฒน์แจ้งเหตุผลปลุกทุกฝ่ายร่วมสู้ประกาศแยกทางแล้ว เลสเตอร์ซิตี้ประกาศแยกทางกับเบรนแดนโรเจอร์เรียบร้อยแล้วนะครับส่งผลให้จบช่วงเวลา 4 ปีในการทำงานในทีม King Power Stadium หลังทำผลงานย่ำแย่สุดๆในช่วงหลังนี้นะฮะจนหล่นไปอยู่ในโซนตกชั้นแล้ว เลสเตอร์ซิตี้สโมสรดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับประกาศแยกทางกับเบรนแดนโรเจอร์ผู้จัดการทีมชาวไอร์แลนด์เหนือด้วยความยินยอมพร้อมใจทั้งสองฝ่ายอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันอาทิตย์ที่ 2 เมษายน โรเจอร์นะครับในวัย 50 ปีนะฮะเข้ามากุมบังเหียนเลสเตอร์ซิตี้ต่อจากโค้ชปูเอลเมื่อปี 2019 ก่อนพาทีมคว้าแชมป์เอฟคัพฤดูกาล 2020 ถึง 2021 และคอมมูนิตี้ชิลด์ในปี 2021 รวมทั้งจบอันดับที่ 5 ในศึกพรีเมียร์ลีกได้ 2 ครั้งนะฮะ โดยก่อนหน้านั้นเจ้าตัวก็เคยผ่านงานคุมทีมทั้งวัตฟอร์ด เรดดิ้ง สวอนซี ลิเวอร์พูล และเชลซี อย่างไรในการนี้โรเจอร์ก็ตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างหนักมาตลอด และนั้นล่าสุดก็ออกไปพ่ายแพ้ต่อคริสตัลพาเลซ 2-1 เมื่อวันเสาร์ที่ 1 เมษายนที่ผ่านมา ส่งผลให้แพ้ไปถึง 5 จาก 6 เกมหลังสุด หล่นไปอยู่อันดับที่ 19 ของตารางแล้ว ทำให้กลายเป็นฟางสุดท้ายต่อการอำลาสโมสรเลสเตอร์ เลสเตอร์ยังเปิดเผยว่าคริสเดวิดผู้ช่วยผู้จัดการทีมและเกลนคริสโค้ชนะครับโค้ชฟิตเนสของทีมชุดใหญ่จะอำลาทีมตามโรเจอร์ไปด้วย ขณะที่อดัมแซนเลอร์และไมค์สโตเวลโค้ชทีมชุดใหญ่ที่รับใช้สโมสรมาอย่างยาวนานจะรับผิดชอบในการฝึกซ้อมทีมชุดใหญ่และเตรียมทีมในการแข่งขันนัดต่อไป ทางด้านคุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภานะครับประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เปิดเผยความสำเร็จของทีมภายใต้การบริหารของเบรนแดน โรเจอร์เป็นสิ่งที่เราทราบกันดีเราเคยมีประสบการณ์กับช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเล่นฟุตบอลภายใต้การแนะนำของเขาเราจะขอขอบคุณเขาและทีมงานของเขาเสมอสำหรับความสำเร็จที่เขาได้ทำเอาไว้กับสโมสรแห่งนี้ เบรนแดน โรเจอร์น้อมรับวัฒนธรรมของสโมสรและช่วยปลูกฝังสภาพแวดล้อมการพัฒนาที่โดดเด่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่เราปรับตัวกับสนามฝึกซ้อม Leicester City Training Ground แห่งใหม่เขายังมีความเป็นผู้นำในช่วงที่มีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 และเขาอยู่ในใจของเราตลอดไป สุดท้ายก็ไม่รอดเชลซีประกาศปลดพอตเตอร์ออกจากตำแหน่งแล้วโดนปลดเหมือนกันทางการนะฮะทีมเชลซีทีมเงินถุงเงินถังของศึกพรีเมียร์อังกฤษแถลงการผ่านเว็บไซต์ของสโมสรตัดสินใจปลดเกรแฮมพอตเตอร์ออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมเชลซีแล้วเมื่อวันอาทิตย์ที่ 2 เมษายนหลังเกมล่าสุดเมื่อวันก่อนสิงห์บลูโดนแอสตันวิลล่าบุกมาอัดร่วงคารัง อย่างน่าอับอายด้วยสกอร์ 2-0 นะครับ เชลซีก็ได้แถลงการปลดพอตเตอร์อย่างเป็นทางการแล้วนะครับหลังจากอดีตเจ้านายใหญ่ทีมไบรตันสร้างผลงานได้อย่างเลวร้ายชนิดไม่รู้จักจบสิ้นโดยล่าสุดเศรษฐีแห่งกรุงลอนดอนหล่นไปแขวนตัวเองอยู่ในอันดับที่ 11 ของตารางคะแนนในลีกและทำให้กุนซือในวัย 47 ปีได้ทำงานกับสิงห์เวียงแข้งสแตมฟอร์ดบริดจ์แค่ 6 เดือนเท่านั้นทั้งๆที่เซ็นสัญญากันยาวเหยียดถึง 5 ปี ต่อการสั่งปลดพอตเตอร์ของทอดด์โบลี่เจ้าของทีมชาวอเมริกันพวกเขาก็ได้มอบหน้าที่ให้บูโน่ซาวต่อซึ่งย้ายทีมจากพอตเตอร์มาจากทีมนกนางนวลคุมทีมแทนเป็นการชั่วคราวไปก่อน เชลซีขอประกาศว่าเกรแฮมพอตเตอร์พ้นไปจากสโมสรแล้วเกรแฮมตกลงร่วมกับสโมสรถึงการเปลี่ยนแปลงเกรแฮมพาเราเข้ารอบ 8 ทีมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งเราจะเจอกับเรอัลมาดริดเชลซีขอบคุณเกรแฮมสำหรับความพยายามและความทุ่มเททั้งหมดของเขาและเราปรารถนาให้เขามีอนาคตที่ดีสิงห์บลูแถลงการโดยก่อนหน้านี้เพียงไม่กี่ชั่วโมงในวันเดียวกันที่เลสเตอร์ซิตี้ประกาศปลดเบรนแดน โรเจอร์ซึ่งคุมทีมหล่นไปรั้งอันดับรองบ๊วย ทางด้านท็อดด์ โบลี่และเบดดัตเอ็นบาลีเจ้าของร่วมทีมเชลซีระบุตามมาว่าในนามของทุกคนในสโมสรเราอยากจะขอบคุณเกรแฮม พอตเตอร์จากใจจริงๆถึงความทุ่มเทของเขาที่มีต่อเชลซี เราเคารพเกรแฮมเป็นอย่างสูงทั้งในฐานะโค้ชและบุคคลเขามีความเป็นมืออาชีพและเราผิดหวังกับผลงานกับการมีแฟนบอลที่น่าทึ่งเราจะร่วมกันสนับสนุนบรูโน่และทีมเพื่อใส่ใจต่อช่วงเวลาที่เหลือของซีซั่นเรามีเกมพรีเมียร์ลีกอีก10นัดและเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ8ทีมรอเราอยู่เราจะพยายามอย่างถึงที่สุดเพื่อที่เราจะไปจบซีซั่นด้วยผลงานที่ดีที่สุด ก็เรียกได้ว่าปลด2คนในเวลาเดียวกันนะฮะโหดจริงๆ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่3 เมษายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ